ส่วนทางบิ๊กต่าย คือ คือเรียกว่าเป็นคนที่เป็นคนเซ็น และอยู่ในสถานะในตอนนั้นคือรักษา รักษาราชการแทนผบตรและเป็นคนเซ็นเนี่ย ก็ก็โดนด้วยเหมือนกัน
ครับ
และในขณะเดียวกันตอนนี้ก็มีกระแสข่าวด้วย ตอนนี้มันมีสองกระแสข่าวว่า กระแสข่าวแรกเนี่ย เขาว่ากันตั้งแต่ตอนที่มีเอกสารออกมาว่าผบตรจะ จะลาออกอ่ะ เออ นักข่าวก็ไปถามบิ๊กต่ายว่าอันนี้จริงไม่จริงยังไง รวมถึงตอนนี้มันมีอีกกระแสข่าวหนึ่งว่า จะมีการโยกย้ายให้บิ๊กต่ายไปเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย เออ โยกย้ายไปนั่งปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
ซึ่งท่านก็ตอบอย่างชัดเจนว่าถ้าจะให้ย้ายไปอยู่ที่นั่นเนี่ย เอ่อ ถ้ามีการทาบทามคงไม่ไป เพราะว่ารักอาชีพตำรวจนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรค่ะ
เอ่อรู้สึกอย่างไรนะครับผม คิดว่าการปฏิบัติหน้าที่ของผมในขณะที่ตอนนั้นรักษาการนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเรา ได้ดำเนินการโดยปราศจากอคติ ผมได้ทำด้วยความสุจริตใจนะครับด้วยช่วงเวลาที่ผมต้องรักษาการในฐานะ เป็นผบตรตามกฎหมาย ที่ให้อำนาจและหน้าที่ไว้นะครับของพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ย ในเมื่อผมได้ ใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบ ในเรื่องข้อกฎหมาย ท่านสุรเชษฐ์เนี่ย ถูกศาลออกหมายจับตั้งแต่วันที่สองเมษายน นะครับการออกหมายจับของศาลเนี่ย การไม่รับหมายเรียกเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการใช้ดุลพินิจของศาล แต่จริงๆแล้วเนี่ยในรายละเอียดแห่งคดีเนี่ย คณะ องค์คณะผู้พิพากษาเนี่ยได้มีการ เรียกพนักงานสอบสวนเนี่ยไปซักถาม ใช้เวลาเกือบวันถึงจะออกหมายจับนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุและผลที่ทำให้ผมมาใช้ดุลพินิจนับตั้งแต่วันที่สอง ถึงวันที่สิบแปด นะครับนั่นคือใช้เวลาถึงสิบหกวัน ในการพิจารณาและก็รับรายงานจากฝ่ายอำนวยการ เมื่อสิ่งที่เราทำโดยปราศจากอคติหรือ เอ่อการที่ ผมถูกกล่าวหาว่า จะไปสกัดแกล้งสกัดขาของท่านรองผบ.ในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบตรเนี่ย ผมเรียนแล้วว่าผมทำด้วยความสุจริตผมจึงไม่ได้มีความคิดอะไรเช่นนั้น เมื่อผลที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นเพียง มติที่คณะกรรมการได้พิจารณา จากทั้งคำแถลงและการอภิปรายของคณะกรรมการ ผมไม่ไม่ ไม่มีความดีใจไม่มีความเสียใจ นะครับแต่ว่า ผลการพิจารณาเป็นไปตามเหตุผล แล้วก็ การ อภิปรายให้เหตุผลของคณะกรรมการซึ่งผมเนี่ยไม่ทราบเลยว่าอภิปรายกันอย่างไรนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ ปกติว่านี่คือผลที่ออกมาจากการพิจารณาของเราเองว่าเราทำด้วยด้วยข้อกฎหมายข้อเท็จจริงพฤติการและความร้ายแรงที่มันเกิดขึ้น เพราะมันกระทบต่อการสร้างความเชื่อมั่น ที่ประชาชนจะมีมีต่อเราครับ
อืม คือ คือถ้าฟังบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์นะนะ เหมือนกับเขาจะมีทฤษฎีที่ว่าเป็นเพราะเขาอาวุโสอันดับหนึ่งแล้ว อยู่อีกนาน ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือกระบวนการในการ ปิดกั้น สกัดกั้นไม่ให้เขาขึ้นสู่ผบตร เพราะว่าเขาเป็นอาวุ อาวุโสอันดับหนึ่ง และเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งที่ถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยอยู่ยาวเลย บิ๊กโจ๊กบอกว่าถ้าผมอยู่ปีเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก ผมจะไม่เจอเรื่องแบบนี้
อืม
ใช่ไหม เออ นี่เลย
ค่ะ
เลยโดนกฐินสามัคคีเข้าไปเลย อะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะ เออ เหมือนกับมีกระบวนการที่จะจ้องสกัด ไม่ให้เขาไปสู่ตำแหน่งผบตร ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นคือเรื่องนี้ เป็นเหตุปัจจัยสำคัญ นะ เออ เนี่ยเห็นไหม พอ พอไอ้กฎเกณฑ์กติกา เอาจะว่ากันตรงๆเลยนะ เอาพูดกันแบบแฟร์ๆเนี่ย คือมันก็มีการพาดชั้น มีขึ้นลิฟต์ขึ้นทางด่วนกันมาหลายรอบเหมือนกันนะ กว่าจะมาถึงตรงเนี้ย
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เออ คนอื่นเขาก็แบบ เขาก็เฮ้อ อ้าปากค้างกันอยู่หลายตลบเหมือนกัน เออแต่อันนั้น
อืม
ไม่นับ นับเฉพาะวันนี้ <laughs>
<chuckles>
นะ นี่แหละ อันนี้คือปัญหานะของตำรวจนะ คือการเลื่อนชั้น แต่งตั้งโยกย้ายต่างๆเนี่ย ที่ถูกมองว่าระบบมันไม่มีความเป็นธรรมอ่ะ ถ้าใครวิ่ง วิ่งนายได้ ใช่ไหม เออ วิ่งเข้านาย หรือมีเส้นมีอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะได้ไปสู่ที่ดีๆ ได้ไปที่ชอบที่ชอบนะ
อืม คือแต่นอกจากประเด็นเรื่องของ เรื่องการ กระโดดบินข้ามห้วยข้ามคลองอะไรกันมาแล้วเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้า ถ้าประวัติโปร่งใสอะ นึกออกไหม
อืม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 
ถ้าประวัติมีความโปร่งใส ไม่มีข้อครหา ปฏิ สามารถที่จะแบบ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้อย่าง เต็มภาคภูมิ ไม่มีภูมิหลังหรือปัญหาอะไรให้คนได้ตั้งคำถามอะ มัน
อืม
คงจะไม่ ไม่เกิดปัญหาคดีความ ในการดำเนินการเอาผิดอะไรกันแบบนี้อะ
อืมเขาเรียกว่า
เออแต่ส่วน อะ
การ์ดไม่ตก การ์ดไม่ตก การ์ดไม่ตก
เออ
นะ
เออคือคือส่วน
นักมวยเรียกว่าการ์ดไม่ตก
ส่วนกระบวนการในการที่จะได้มานั้นก็เป็นปัญหาอีกด้านหนึ่งแต่เรื่อง
อา
เรื่องประวัติและคุณสมบัติของคนที่จะมานั่งในตำแหน่งนี้เนี่ย
อืม
ก็ต้อง ก็ต้อง ก็สำคัญมาก ๆ อีกเช่นเดียวกันน่ะ
อืม
ใช่ไหม
นะ อะ แหม ตำรวจมันก็ใกล้กับ คือโดย โดยอำนาจ โดยงานมันก็ไปสัมพันธ์กับไอ้เรื่องพวกนี้ด้วยนะ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะ เออ เงินทองมันก็เป็นของ
จริง ๆมันไม่ควรจะสัมพันธ์กันนะพี่ก๊อง
แสลง
จริง ๆ มันควรจะอยู่ อยู่ตรงข้ามกันนะ การเป็นตำรวจกับการที่จะต้องมากับเรื่องเงินน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
หรือการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ย
คือโจรน่ะ ไอ้โจรที่ ที่มีเงินเยอะ ๆ และได้ประโยชน์จากการทำผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ ร รู้วิธีบริหารจัดการตำรวจไง
อือฮึ
เออ นะ เราต้องการว่า ตำรวจจะบริหารจัดการโจรยังไง โจรก็มีวิชาบริหารจัดการตำรวจเหมือนกัน มันเลยยุ่งน่ะ บ้านเราเลยยุ่งเลยนะ <laughs> นะ
<chuckles> ก็นะ เออ มันเลยเป็นปัญหาอยู่แบบเนี้ยนะคะ
เออ เออนะ